แต่งตัวอย่างงี้แม่งไม่ได้เป็น sheriff เลย
Sheriff จะตายก่อน
พี่เบิร์ดนี่ drift รถออกมาจาก
พี่เจมส์พี่เจมส์ไม่เหมือน sheriff พี่เจมส์เหมือนลูกเสือ
เออกูเป็นลูกเสือก็ได้
อ๋อเหรอไม่ได้เล่นนาน
ใครตบมือ
ตบมือ
มีคนตบมือด้วยอ่ะผมอยากเป็นจัง
พี่ฟุกตบมือทำไม
อะไรพี่นมาสแกนเนี่ยเจมส์
เดี๋ยว
อะไร
เรา
กราฟอยู่กับกายครับ
ไม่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 ผมรูดกับพี่เต้
ใช่กาย
พี่ใครตบมืออ่ะ
พี่ฟุกตบมือครับพี่
พี่ฟุกมาจากไหนเนี่ย ผมไม่เห็นพี่ฟุกในจอ
เฮ้ย
ผมผมไม่เห็นพี่ฟุกในจอผมโหวตพี่ฟุกเลยเพราะเมื่อกี้ผมยืนชิดกับพี่เต้แน่นอน
ใช่นี่คืออะไรอ่ะพี่
Sheriff sheriff
skip skip
Sheriff sheriff
เต้เอาเป็นอย่างนี้เต้พี่สามารถปกป้องเต้ได้ถ้าเต้รู้สึกว่าใครคนนั้นมันไม่ปลอดภัย
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ฟุกตบมือเพราะเหตุนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ฟุกเป็นสาย
แล้วแล้วเอาแต่พี่ฟุกอยู่ตรงรูดการ์ดจริงเหรอพี่เต้เห็นเห็นพี่ฟุกเหรอ
หลอนวะเนี่ย
ฮะ
พี่เต้เห็นพี่ฟุกเหรอเมื่อกี้
อ่าอ่าเห็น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 
เอ้ยเชื่อได้เชื่อได้น้ำเสียงเชื่อได้เอางี้ถ้าถ้าพี่ฟุกถ้าพี่ฟุกถ้าพี่ฟุกเป็น sheriff จริงพี่ฟุกพี่ฟุกกดยิงผมเลยพี่ฟุกกดยิงผมทดสอบทดสอบ sheriff จริงหรือเปล่าพิสูจน์ความบริสุทธิ์กดยิงผมดิพี่ยิงเลยยิงผมพี่อะไรวะไม่ยอมยิงอ่ะ
เจมเป็นเจมเป็น
กูจะดาวน์โหลดเสร็จไหมเนี่ย
เอางี้ถ้าเราจะไม่เราจะไม่โหวตเราจะไม่โหวตพี่เราจะ skip แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ฟุกพิสูจน์ตัวเองว่าเป็น sheriff จริงไหมด้วยการไปยิงพี่เจมส์
เออ
โอเค
เออ
โอเคมาเลยมาเลยมาเลย
ถึงเป็นแต่เอง
ผมสืบมาดีแล้วเจมเป็น
คือมั่นมั่นใจได้เพราะเป็นพี่เอกสืบผมผมเลยมั่นใจมากว่าเนี่ยคือข้อมูลจริงแล้วดังนั้นเพื่อเพื่อให้ sheriff เราได้ลั่นไกปืนเนี่ยเราต้อง
ข้อคอรหาคุณ
จับจับไปประหารน่ะ
มาเจม
ใช่
เลย
ใช่
เจมส์ของโตนะ
ได้เดี๋ยว
เจมไม่ได้เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่คือ
ไม่ถ้าพี่เจมไม่เป็นก็ก็นี่แล้วไงคนคือพี่เจมกับพี่เอกชัวร์ๆแล้ว
ใช่
อ่า
แล้วเราก็เชื่อได้ว่าจานฟุกเป็นคนเหมือนกัน
ใช่อย่างน้อยก็
ไม่ต้องเชื่อแล้วตายไปแล้วตอนนั้น ที่ตายไปแล้วตอนนั้นไม่ต้องเชื่อ
เราเราจะรู้ได้ไงเราตัดก่อนพี่
ฟุกเรา
ตัดคนใดคนหนึ่ง
ผมอยากให้คุณฟุกได้เห็น cutscene ไง cutscene
อ่าจริงจริง
cutscene ตอนแบบ
ตอนประหาร
เออ
ถือว่าผมรับคำสั่งสูงสุดจาก
นี่
เดี๋ยวแล้วถ้าพี่ฟุกไม่ตาย
cutscene ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนคุณฟุกลองดู
ลองดูลองดู
เจมส์คุกเข่าลงกับพื้น
คุกเข่าคุกเข่า
เอาเลย
ผมนั่งแล้วผมนั่งแล้ว
ไม่ไม่คือเจมไม่ขัดเลยว่าทุกคนคิดอะไร
เอาเลย
ไปแล้วพี่
แปลกปะ
ชัวชัวชัว
เดี๋ยวนะเต้คือเจมไม่
เร็วเดี๋ยว
เร็วเร็ว
กูดาวอิมพอร์ตมันมา
กายอย่าไปซนตรงนั้นที่กาย
เอาละเจม
อันนี้มันคือเจมส์นะพี่ฟุ๊ก
ไม่ไม่พี่เจมส์เป็น sheriff แล้วยิงพี่ฟุกที่เป็น impos ตายไง
กายกาย
ว่าไงพี่
ยิง
วิเคราะห์วิเคราะห์ข้อมูลหน่อย
ขวาล่างไม่มีอ่ะ
คือ
ไม่เจอ
ข้อมูลที่ผมได้มาเมื่อกี้น้องพีนัวไฟ
อ่า
ผมผมอ่ะผมเหรอนัวพี่
ไม่รู้ไม่ไม่รู้น้องไม่รู้น้องพีหรือพี่เต้แต่ยืนซ้อนอยู่สอง
ผมเป็นคนเปิดไฟ
โอเคถ้างั้นต้องเป็นพี่เต้นั่นแหละที่นัวไฟ
แต่เต้มันบริสุทธิ์นะมันตายไปแล้ว
ใช่ใช่บริสุทธิ์ใช่
พี่เบิร์ดทำไมเห็นผมไกลจังพี่เบิร์ด
ก็ดูกล้องไง
อ๋อโอเค
อ้าวแล้วผมโหวตพี่เบิร์ดเพราะพี่เอกพูดชื่อสุดท้ายเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยว
พี่เอกสแกนฮัลโหลใคร
เดี๋ยวใครไปโหวตพี่เอกวะเนี่ย
ไว้ใจใครได้บ้าง
พี่ลี่นี่แหละตัวอันตรายเลยผมว่าเกมเนี้ย เราต้องโหวตพี่ลี่กันว่ะ ผมงงอย่างหนึ่งทำไมเกมกาชาเราชอบโดนแบบว่าสายฟรีมาขิง ทั้งที่แบบปั้นกันจริงๆยังไงสายฟรีก็สู้สายเติม
Wait a minute.
ไม่ได้นี่ไงพี่ลี่เป็นจริงด้วยเห็นไหมอย่างเนียน น้องพีด้วยน้องพีกับพี่ลี่ เชีย
ไม่ใช่กาย
แว่แว่
ศพอยู่ไหนอ่ะ ศพอยู่ไหนพี่ลี่ พี่ยืนย่ำศพไม่ใช่หรอ
อ้าวมึงก็เป็นเหมือนกูนะมึงพูดแบบเนี้ย เป็นผีเหมือนกันอ่ะต้องผีทั้งนั้นอ่ะ
พี่ลี่พี่ลี่อย่าโยนขี้ผมเดินมาลากจรวดแล้วผมเห็น
น้องพีทำไมน้องพีทำแบบนี้
ขออนุญาตโหวต
พี่ลี่อย่ามาโยนขี้ไม่ทุกคน
ไม่น้องพีทำอะไรทำไมแล้วกดโหวตด้วยนะ พี่อุตส่าห์ซ่อนศพมา
นี่เหยียบศพใช่ไหมตะเกียบผมเดินเข้ามาผมไม่เจอผมเห็นแค่พี่แล้วมีปุ่ม report
อย่ามาพูดเลยแกก็เป็นเหมือนฉันนี่แหละ
พี่ลี่
ฉันโหวตน้องพีด้วยอ่ะฝากน้องพีด้วย
ไอ้เหี้ยขายกันเอง
impostor
ตามคือทางแต่
ผมสองคน
ทุกด่านที่มันมีให้ drop อะครับผมว่า
ช่วยผมด้วย
ไปฟาร์มด่านแปดอะ drop ง่ายมาก
เป็นทั้งคู่
พี่ไปโยนขี้ใส่คนอื่นได้เปล่า
ไม่เอ็งกดโหวตทำไมอ่ะ
พี่ลี่เขาเดินมาสองคนให้ผมทำยังไง
เอ็งต้องใจแข็งๆนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
แล้วขายกันเองจนงงอะไรวะ
ก็น้องพี่เขาโบยพี่ก่อนนะ
เอ้ยพี่ฟุก Sheriff สนุกไหมพี่
โอ้โหรู้สึกแบบตายแบบเป็นเกียรติแต่มันเหี้ยๆเลย
อยากเป็น
ทำไมไม่ได้เป็น sheriff บ้างเนี่ย
เป็นบ้าง
พี่ฟุกตบมือเมื่อกี้พี่ฟุกตบมือ
อีกแล้วคุณฟุก
เป็น impos รอบเนี้ย
ตบปูบนเลย
ไอ้กายเป็นผีอีกแล้วนัวไปเลยเพื่อน
โอ้ชิต
พี่ลี่
เดี๋ยว
ศพอยู่ตรงไหนอะ
เจมเจมเจมเราจะจับฆาตกรได้คนนึง
พี่ลี่ทำไมหรือ
พี่ลี่กด
ผมเชื่อว่าอันนี้ศพแน่อยู่ในห้องน้ำมันถูกไหม
ไม่มีห้องน้ำมันห้องน้ำมันกายอยู่กับแพท
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่พี่หนูกดขยะอยู่
คุยกับใครเนี่ย
เอ้า
เจอศพที่ไหนที่บอกผมสิครับ
อะไรวะ
ก็คือมันเป็นอย่างนี้เจม
ตั้งแต่ตั้งแต่
เรารูดบัตรเสร็จเราก็มาดูไอ้นั่นใช่ไหมไอ้
ใช่เราเราเราดูไอ้นั่นกันสองคน
ดีๆ
ขอชื่อเลยพี่ เอ้า
ฮะตายอะไรตายใครตาย
ใครวะเจม
ตาย
อะไรนะพี่
คือพี่พูดชื่อผมเหรอเมื่อกี้
เจม
ครับ
แล้วอะไรวะคุยอ่ะพี่บุ๊คคุยกับใครเนี่ย
ใครคุยกับกูบ้างเนี่ย
ผมก็ถามอยู่
พี่
ใช่ใช่
เหตุการณ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ได้ได้พี่มิวขอบคุณห้าร้อยบิตนะครับขอบคุณครับ
แอดมินมีคนน่ะเดินออกผ่านกล้องไปทางซ้ายออกไปพร้อมกันสองคนคือพี่เบิร์ดกับใครไม่รู้แม่งจับมือกันแต่ผมอ่ะแบบเห็นแต่พี่เบิร์ดผมก็รีบรีบรีบวิ่งตามไป
พวกนี้ศพพี่เบิร์ดอยู่ตรงไหนอ่ะ
อันนี้พี่บุ๊กดูแอดมินหรือดูกล้องนะ
แอดมินมีคนตั้งเยอะ
แอดแอดมินก่อนผมออกมาไอตอนตอนออกซิเจนอ่ะคือคนในห้องเยอะมากเลยนะ
เจมช่วยพี่แก้ไข
แต่ผมอ่ะเดินอยู่กับแพท
ไอเต้เดินออกไปไอเต้ไอเต้ชัวร์ละไอเต้ไอเต้
ใจนะ
แกน
เต้หรือเปล่าวะ
พี่บุ๊กไม่ปิดไมค์อีกแล้ว
อุ้ย
เอ้ยน้องพีดักอะไรอ่ะน้องพี
ดักอะไรวะ
เมื่อกี้ดักอะไรตรงเมื่อกี้
ดักอะไรที่เป็นตก
พี่เจม
ก็เห็นนะ
พี่เจมผมผมถามก่อนเมื่อวานพี่นอนกี่ชั่วโมงพี่หลอนอะไร พี่หลอนอะไรผมจะเดินมาอัพโหลดไฟล์พี่ผมดักอะไร
ไปแล้วไปแล้วไปพี่เจอใครในมุมกล้องพี่ตกใจทุกคนเลย
พี่เอกก็ยึกยักอยู่กับผมตรงหน้ากล้องเนี่ยพี่กลัวอะไรพี่กลัวอะไรเนี่ย
ไอ้ใครนะ
ใช่
พี่อยู่คนเดียวแต่ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่แต่ล่าล่าสุดอะผมอยู่กับพี่เอกเว้ยตรงห้องกล้อง
คนเดียวแต่ไม่มี
ยึกยักยึกยัก
ไม่ได้เป็น
ทำไมต้องพี่ถึงพรูฟพี่เอกอะ
ก็ตอนมัน
เฮ้ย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 
เอาละพี่ลี่พี่ลี่พี่ลี่
พูดชื่อนั้นทำไม
แค่พูดชื่อเนี่ย
เราเราโหวตผิดคนนะพี่เราโหวตผิดคนนะผมบอกให้ว่าเราโหวต
กายมีสแกนด้วยเนี่ย <laughs> ไอ้กายไอ้เวนแม่งเอ้ยไปแล้วเจอกัน
What the
ฮะก็เดินออกไปด้วยกันนี่ ไม่พี่เอกพี่เดินออกไปด้วยกันสามคนไม่ใช่เหรอมีใครคนล่ะ
อ่าแล้วเมื่อกี้มีหัวฟูๆโผล่มาอีกคนไหมเหรอ
หัวฟู อันนี้พี่บูลลี่ผมในชีวิตจริงหรือเปล่า
ในในชีวิตปลอมเนี่ย
ไม่แล้วพี่เอกพี่เอกคือตะกี้คือแพทฆ่าคนเหรอแล้วแพทเป็น sheriff หรือแพทโดนฆ่า
น่าจะน่าจะโดนฆ่าหรือเปล่า
ไม่ไม่เออผมเห็นพี่เดินกับแพทอีกคนหนึ่งใครนะพี่เอก
คือตอนแรกไม่มีไม่มีคนหัวฟูมา
อ่า
แต่ว่าคือคือพี่เดินยึกๆออกซ้ายแล้วพี่ก็กลับมาใหม่แล้วก็ออกแล้วเข้าไปอีกรอบหนึ่งไอ้รอบแรกไม่มีหัวฟูแต่เข้าไปรอบสองมี
นั่นเด็
อยู่ดีมีเหรอ
เอออยู่ดีมีเหมือนว่า
แล้วผมไม่ไม่ประตูขวามันปิดนะผมยืนอยู่กับพี่เจมส์ด้วย
พี่เจมส์ว่าใครพี่เจมส์ว่าใคร
จริงจริง report นะเจมส์
จริงมีคุณฟุกใหม่คนแต่
คือพี่เจมส์อ่ะพี่เจมส์เป็นคน report ผมว่าพี่เจมส์พี่เจมส์น่าจะรู้ว่าใครเป็นเกมเนี้ย
พี่เจมส์ถ้าถ้าถ้าฟังจากข้อมูลคือเราได้แล้วนะข้อมูลพี่เจมส์
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่เพราะว่าที่พี่เอกบอกคือฝั่งซ้ายพี่เอกออกไปไม่เจอพี่กายฝั่งขวาเรายืนอยู่ไม่เจอพี่กายแต่พี่กาย
เอางี้เอางี้เอางี้ขอขอขอถามเลยเนี่ยใครเคยเป็น sheriff บ้างก่อนเกมก่อนก่อนนั่นเนี่ย
พี่พี่
ไม่เคย
พี่เอกใช่ไหม
ผมไม่เคย
ผมถามหน่อยว่า sheriff โดดท่อได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
พี่เจมไปเห็นใครมาพี่เจมไปเห็นใครมาพูดมาเลยพี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจว่ะตอนนั้นไฟมันดับ
เหรอถูกต้อง
เดี๋ยวมันเป็นผมเนี่ย
พี่โหวตพี่เอกนะเนี่ย
อันนั้นผมพี่
โอเค
อันนั้นอันนั้นอันนั้นผม คือผมฆ่าผิดผมจะฆ่าพี่เอกแพทโดนเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ใครเป็น sheriff อะ
เต้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉันก็ลองปืน
เนี่ยเสียงผมก็เหมือนท่อเหมือนกันเนี่ย แป๊บปุ๊บแป๊บแป๊บปุ๊บแป๊บถ้ามันจะทุกทุกครั้งที่ up level อะครับจะทำให้แบบว่าเศษมาไวขึ้นแต่อย่างที่บอกครับว่ามันยังไม่คุ้มในการสร้างช่วงแรกๆอะสำหรับผมนะเพราะว่าแบบเพชรจำนวนนี้เราไปสร้าง landmark อื่นก่อนดีกว่า เรามี landmark สำคัญตั้งห้าอย่างนะที่เราต้องสร้างก็คือโจมตีป้องกันเลือดความเสียหายแล้วก็ critical นะครับลดความเสียหายอืมใช่คือเป็นของสำคัญกว่าคุณพิกกี้ครับสำหรับหนึ่งร้อย bit ขอบคุณมากนะครับ
เอางี้ถามก่อนสองคนนี้ใครเป็น sheriff ไหม
ผมเป็น
ไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
ใช่ผมอยู่แอดมินผมดูสัญญาณวงจรแล้วก็เห็นอยู่ med bay สามคนครับ
เออผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่ commu คนเดียวเลย
เอ๊ะกายอยู่ commu จริงเหรอกาย
จริงพี่ผมกำลังดาวน์โหลดเกือบเสร็จแล้วแล้วน้องพีก็ตายก่อน
ไม่ได้พี่อยู่ขวาบนไม่ใช่
commu commu คือขวาล่างข้างๆชิว
บนพี่ก็เห็นอยู่ว่ากายไม่ได้มา
เอ้าก็ผมไม่ได้อยู่ขวาบนแล้วผมจะวัดตับ
พี่อยู่ขวาบน
ไม่นะพี่เต้ผมอยู่ขวาล่าง แต่ว่าผมมาจากขวาบน ผมมาจากขวาบน แต่ว่าทำไมพี่ไม่เห็นผมต่อขวาบนพี่พี่เป็นมันเนี่ย
เอ้ยแต่ถ้าจะบอกว่าอยู่ขวาบนนี่ไม่ใช่ละกาย
ไม่ก็ผมเดินเดิน
เพราะว่าผมมาอยู่ขวาบนร้อย
คือผมมาเดิน ผมเดินเข้าขวาบน ผมยิงยิงอุกกาบาตดังปิ้วปิ้วปิ้วเสร็จใช่ไหมแล้วผมก็
กาย
ฮะ
ความสัตย์จริงอุกกาบาตนั้นพี่กำลังนั่งอยู่
เฮ้ย
ตอนนี้เลยใช่
ไม่แต่พี่เพิ่งนั่งตอนนี้ผมอะตั้งแต่ต้นเกม คือเราคนดีดีกว่าพี่เราสามคนสามคนเราคนดีดีกว่า
หนึ่งร้อยใช่
รอบที่แล้วเราอาจจะตีกันแต่รอบนี้เราเป็น
เราเป็น impostor คู่เหรอแพท
เป็นคน
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อเพื่อน
เจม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 อยู่ไหนเจมอยู่ไหน
กายไม่เชื่อได้ไงกายโกรธ
เดี๋ยวพี่เอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว พี่พี่ใจเย็นๆพี่กำลังคุ้มข้างพี่เดี๋ยวก่อนพี่
คือพี่พี่พี่พูดไปขนาดนี้กายยังไม่เชื่ออีกแหละ
พี่เอกพี่พี่ใจเย็น What the fuck bro What the fuck
เนี่ยว่ามันหลุมดูดกันสอง
คือคือผมผมไปเล่นคุกกี้ก็ได้พี่ไม่ต้องทำอย่างนี้
อย่าทำตัวเป็นปฏิบัติ
นั่นเล่นคุกกี้เลยกูงง alright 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 alright
ฉันไม่ได้เป็น sheriff เนี่ย
พี่จะตายหาตั้งแต่ต้นเกมแบบ cooldown มาปุ๊บฆ่าเลยพี่ในห้องน้ำ
อ่าเห็น
ห้องเติมน้ำห้องเติมน้ำ
เห็นกายเดินเข้ามาด้วย
โอ้
กาย
เออพี่พี่เป็นคนลงลงมาจากยานคนกลุ่มสุดท้ายป่ะพี่กลุ่มพี่อ่ะ
ไม่ไม่น่านะ กลุ่มเราน่าจะออกขวากันมาก่อนป่ะพี่เอกสามคนไหม
คือ ผมผมผมอะไขลากยานเสร็จไข
อันนี้เพิ่งตายเหรอ
กุญแจ
พี่เอกสงสัยคำว่า
ดาวมาแรกเลยพี่
คำว่าเราของกายเมื่อกี้เขาใช้คำว่าเราด้วยเหรอ
เอ้าก็มันมีสามคนอยู่ตรงสแกนมันก็ต้องเป็นสามคนที่เดินออกขวาไม่ใช่เหรอ
กลุ่มไหนเออใครใคร
แต่กายไม่ได้สแกน
สุดท้ายอะ
ผมไม่ได้สแกนผมไม่มีผมเล่นเหมือนพี่เจมส์เฉย
พี่โตเต้ผมจะบอกว่ากลุ่มที่เปิดไฟมันอันตรายเหมือนกันเพราะว่าศพอยู่ฝั่งซ้ายอะเดี๋ยวพี่
ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าฆ่าฆ่าเลยอ่ะ cooldown cooldown ถ้าสมมติว่า cooldown มาแล้วฆ่าเลยแบบที่น้องพีบอกกับพี่เบิร์ดไม่น่าไม่น่าใช่เพราะว่า
โอเค
ว่าพี่เบิร์ดเดินมาจากทางทางยานไม่ได้เดินสวนขึ้นมาจากข้างล่าง
มีใครบ้างอยู่คนเดียวนอกจากผมอ่ะไม่งั้นผมแตก
พี่ฟุกหรือเปล่าพี่ฟุกหายนะ
พี่ดู
เจมไงเจมอยู่ใครเจมอยู่ใคร
ๆพี่เจมส์อยู่กับผมอยู่กับพี่เอกตรงที่สแกน
คือผมผมจะบอกว่า
แต่กายเข้ามาคนสุดท้าย
ไม่พี่ผมผมอยู่กับพี่ตั้งแต่พี่สองดาวแล้วนะพี่เอก
พี่กายกายมาตั้งแต่แรกผมผมเห็น
ใช่
ก่อนไฟดับใครอยู่กับพี่บ้างเหรอ
ก่อนไฟดับมีที่พี่เห็นอ่ะพี่ลี่โอ้โหเยอะมากเลยมีพี่ลี่พี่
อ่างั้นงั้นไม่งั้นไม่ใช่แก๊งนั้นเพราะว่าคือพี่เอฟตายเอ่อก่อนไฟดับแป๊บหนึ่งอ่ะพอพี่เอฟพอ
นั่นไม่ใช่พี่ลี่
พี่เอฟตายปุ๊บไฟดับ
แต่ไม่เห็นพี่ฟุกนะ
ประตูปิด ใส่หน้าผมแล้วผมก็เข้าไปเจอศพ
พี่ฟุกอยู่ไหนพี่ฟุก
ดูกล้องครับ
พี่พี่เป็น sheriff
ฮะ
ดูกล้อง
พี่พี่ไม่ได้เป็น
เป็น
ผมเอาคนที่อยู่คนเดียวก่อนแล้วกัน
เราเราก็
บอกนะนั่นก็คือผมที่นั่งวิเคราะห์มาตั้งนาน ไม่งั้นผมจะไม่พูดอะไรอีกต่อไปเลยโอเค
ไม่นะน้องพีตอนนั้นพี่อยู่
ผมไม่
ย้อนหลังผมได้เลย
พี่มาดูผมได้เลยตอนเนี้ย
ผมโหวตน้องพีเสียงเดียว
คือพี่จะเป็น sheriff แล้วพี่จะไปยืนที่ลาวาแล้วใครเข้ามาพี่จะยิงเลย
อะไรวาวาอะไรนะ
อืม
Hello. Hi.
ผมหาความยุติธรรมให้พี่ฟุกอ้าว
พี่เอกเออไม่ไม่ผมเห็นแล้วว่าพี่เอกตายสักพักผมจะรีบไปหาศพไปเฉยเชื่อแล้วแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าศพอยู่ไหน
ผมอยู่ห้องกล้องล่าสุดแล้วก็ลงมาเจอพี่เจมส์อยู่ตรงซ้ายล่าง อันนี้แต่ไม่รู้ศพอยู่ไหนนะ
ไก่ดูกล้องล่าสุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกแก้ไฟเสร็จใช่ไหมเข้าห้องกล้องกับพี่ลี่ แล้วผมก็ดูพอเห็นพี่ลี่ออกขวาไปผมก็ออกกล้องแล้วก็เดินลงมาเจอพี่เจมส์แล้วก็กำลังจะเดินเข้าห้องแอดมิน อันนี้คือไทม์ไลน์ผม
คือแพทอะดูดูดูแอดมินเว้ยแล้วทีเนี้ยขวาขวาข้างบนมีหนึ่งแล้วก็มีห้องมีห้องกล้องอีกหนึ่งมี weapon หนึ่งแล้วก็มีห้องตรงข้างตรงน้ำอ่ะหมุนน้ำอีก
เอ่อห้องหมุนน้ำคือพี่แสดงว่าพี่เอกตายในห้องกล้องพี่ไม่ได้เดินเข้าไปดู
ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยห้องกล้องไม่มี
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่พี่เอกน่าจะตายในห้อง weapon ว่ะ
เพราะพี่เอกพี่เอก
เป็นพี่เอก
พี่เอกไม่ได้มาซ้ายบนเลย
พี่ขวา
ไม่ว่า
แพทขวาล่างมีหรือเปล่า
ขวาล่างมีหนึ่งค่ะ
โอเคพี่
ตอนตอนพี่ออกจากห้อง weapon น่ะพี่เอกเดินสวนลงไปในห้อง weapon
อันนี้อันนี้คือที่ตกมาเพราะว่าตอนนั้นน่ะถ้าพี่ฟุกไม่ได้เป็นใช่ป่ะแล้วตำแหน่งพี่เบิร์ตตอนนี้ถูกต้องคือจะเหลือตัวพีที่อยู่คนเดียวจะไป
ไม่ไม่
หนูมันหนูเจอพี่ตรงหน้าชีพจร
ผมจะถามพี่ว่าไอไอศพไอไอห้องไฟที่พี่แก้ไฟตอนแรกเลยนะเธอแรกเลย Patiiz อยู่ด้วยหรือเปล่า
อยู่
อยู่
อยู่พี่
มา
ใช่
ไม่ไม่อยู่แต่แรกหรือเปล่า
แต่แรกนะถ้าคือถ้าคือถ้าคือถ้าไปฆ่ามันตายตรงตรงหมุนน้ำล่างคือมันใช้เวลา timing ไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าไฟดับปุ๊บพี่ก็เหมือนกับมาเลยอ่ะจากบนยานอ่ะนึกออกไหม
โอเคคืออ่ะถ้าสงสัยผมโหวตผมได้แต่ผมสงสัย Patiiz
ผมสงสัยน้องพีรอบนี้เพราะว่าเพราะว่าอยู่ดีๆน้องพีจะโยนศพให้ผมเพราะผมอยู่ห้องกล้อง
ไม่ผมผมถามว่าศพไปห้องกล้องเหรอผมไม่ได้โยนให้พี่ผม
อ๋อ
พี่อยู่ห้องกล้อง
รีบฆ่าไม่งั้นเดี๋ยวโดน sheriff ฆ่า double kill ก็จบแล้วนี่หว่า
ก็กดเขาให้
ก็กดเข้าให้ไม่มีใครตายแปลว่าเมื่อกี้อาจจะถูกแล้ว
เอาน้องพีตาย
ของน้องพีรอบเมื่อกี้พี่
กู
คิดว่าไง
เอาจริงเกมเนี้ย เออกายกูยังไม่ได้มั่นใจแต่กูว่าไอเต้ไม่น่าจะเป็น
เจมไม่ ไปถึงนี้มึงไม่สงสัย
คือเสียงมึงดูร่างทองอ่ะ
ใช่ผมว่าอันนี้อันนี้คือเสียงพี่เต้ร่างทองเหมือนกันแต่คือผมคิดว่า
ตอนนี้พี่ฟุกเสียใจนะเนี่ย
ผมคิดว่าผมผมคิดว่าพี่เจมไม่เป็นแล้วก็คิดว่าตอนนี้ impostor อาจจะเหลือคนเดียวเพราะถ้าสมมติว่ามันไม่เหลือคนเดียวจริงๆ double kill จบแล้ว
น่าจะเป็นแพทอ่ะ เพราะว่าน้องพี่ลิงไว้ก่อนตายอ่ะ
หนูเมื่อกี้ที่มันเป็นไอสแกนมือใช่ไหมหนูไม่ได้ไปเพราะว่าหนูอยู่ขวาล่างหนูมากดหนึ่ง
ผมว่าเรา
สองสี่
พี่ถูกแล้วเว้ย
แล้วหนูก็มาดูแอดมินแล้วหนูก็เห็นว่ามีคนอยู่แอดมินอีกหนึ่ง
ไม่แต่คือคือผมเอาจริงผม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 ไม่สงสัยผมไม่สงสัยพี่เจมส์นะเพราะว่าผมเดินเจอพี่เจมส์เกือบตลอดแล้วเราไม่ได้แบบอยู่ใกล้ศพแต่เออแต่ผมผมไม่เจอพี่ลี่เหมือนกัน
พี่ลี่ไปแอบคุยกับหัวไหล่อยู่พี่
อะไรนะครับ
พี่ลี่อยู่ที่ไหนอ่ะ
พี่ลี่อยู่ไหนหรอ
อยู่ไหนก็ได้โตแล้ว
เอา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 ประโยค trigger ฆ่าใครดีวะ ฆ่าใครที่เขาจะ hurt ที่สุดพี่เจมส์ พูดกับผมไม่เอาฆ่าพี่เจพี่เต้ดีกว่าน่าจะฮาสุด
ผมบอกแล้วว่าแพตตี้ฆ่าพีเอฟ
เออ
ผมบอกแล้ว
แต่ไม่มีใครตาม
พี่กายเล่นแบบนี้อีกแล้วไม่มีใครสงสัยว่าตื่นฟุก
โคตรหนัก action
พี่เต้พี่เต้
ไม่เห็นนะตะเกียโอ้โห ได้
อะไรกายจะต่อยพี่อีกแล้ว
ว่าเอฟฆ่าพี่มันไม่บอกใครเลย
ลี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 ได้ไหม
ไม่ผมกลัวนี่ไงแบบ
ลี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 เวลาหลุดใครหลุดมีใครหลุดปะ
ผมอยากหลุดจังเลย
ผมว่าผมว่าพี่เต้เป็นแล้วทำเป็นแซงลี
อันแน่
กล้องเบี้ยวเลยทุกคน ผมมีสแกนอีกแล้วอ่ะผมเป็นคนดีตลอดเลย ในกล้ององศาใกล้เดิมนะต้องกดจอใหญ่ดู ปกติยังวะผมดูไม่ออกอะไรเบี้ยวไปบ้างเฮ้ยนี่ผมสแกนเสร็จเลยเหรอชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายแล้ว คือเผลอสแกนจนเสร็จเลยเพราะมัวแต่ปรับกล้องเว้ย
<laughs>
เชี่ย อะไรวะ
เมื่อกี้จับ
พี่อยู่ใครบ้าง
มูฟเมนต์ได้คนนึงอ้าวมีคนตาย
พี่พี่พี่อยู่พี่ตรงนั้นมีพี่โบเต้พี่เอกพี่เจมส์พี่กายจานฟุกสแกนผมบอกให้ตัดจานฟุกไปด้วย
ผมผมสแกนผมสแกนถามพี่ฟุกได้
ใครบ้าง
แต่ผมผมเผลอสแกนจนเสร็จเลยเพราะปรับกล้องไปด้วยแต่พี่ฟุกอะมายืนรอผมสแกนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ฟุกไม่ย้ายผมได้ เดี๋ยวพี่ฟุกไม่ย้ายผมได้
ฉันด้วยฉันยิงปืนจิ้วจิ้ว
โหวตโหวตโหวตพี่เบิร์ด
ไม่คืออย่างนี้เว้ยมันซ่าสั่นสั่นก็ไม่ถอยมั่นใจ
ผมผมว่าผมว่าโหวตโหวตไม่พี่เบิร์ดกับพี่ลี่คือถ้า น่าจะเป็นพี่เบิร์ด
ก็ได้ไม่ใช่ฉัน
ไม่พี่เบิร์ดพี่ลี่ก็พี่เอฟแน่ๆเลย
โอ้แต่พี่เต้เลิกโดดท่อใส่ผมได้แล้วนะ
พี่เอกพี่เอกดูไกลไกล
แต่ผมสแกนผมสแกนผมสแกนแต่พี่เต้ พี่เต้โดด
จริงกายสแกนจริง
ผมสแกนแบบสแกนของเกมเลยอ่ะที่ไม่ได้แบบแต่งตั้งขึ้นมาพี่สแกนแบบ official สแกนอ่ะ
ไม่พี่ก็ไม่ได้แต่งตั้งกายกำลังกล่าวอ้าง ไอ้กายมันชนะได้ยังไงเนี่ย
เย้ผมชนะครั้งแรกของวัน
กายเป็นสแกน
อย่าอย่าไปโดดท่อโชว์
เฮียผมชนะการโหวตนัวครั้งแรกว่ะเฮียน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย มันมืดอ่ะมืดเกินน่ากลัวผมอยากเติมน้ำมันจังเมื่อกี้จริงๆจะไปเติมน้ำมันแล้วแต่แบบเห็นเขายืนกันเลยยืนด้วย เพราะเหงา นะ
อ้าวตอนแรกสงสัยพี่ลี่
เจมคืองี้ เรานัวกันอยู่ถูกไหม
ใช่
แล้ว พี่ลี่ตายได้ยังไงไม่รู้
แต่พี่ลี่ตายพักหนึ่งแล้วนะพี่เจอศพกันที่ไหน
พี่เอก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 
ไม่คือ
พี่คือคือผมมันเป็นคนแบบเป็นคนแกล้งแป๊กไฟดับเองแหละแต่สักพักคือพี่ก็ไม่สู้ผมพี่ออก
อ้าว
แล้วพี่พี่ไปแป๊ก
คือตอนแรก
พี่ลี่อะไรหรือเปล่า
แล้วมันหน่วง
ไม่ไม่ได้แป๊กเจมไม่ได้แป๊กคือพี่โหวตกายละ
เอ้าเดี๋ยวพี่โหวตทำไมโอ้ย
มันโหวตกูกูรู้
ผมโหวตผมโหวต
กูรู้ละ
คือผมโหวตพี่เอกตรงไหนพี่มีหลักฐานอะไร
ไม่ไม่ไม่กูไม่เอ้ากูโหวตกูมึงไม่ผิดกูโหวตมึงกูก็ไม่ผิดกูโหวตมึงไง
อ่ะโอเคได้เลยแป๊บนึงพี่
ไปดิครับ
พี่ผมทำจุกหูฟังอันนี้หายอีกแล้วอ่ะ
ก็เลยไป
จุกหูฟังผมไปไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่โหวตกันไวจังวะ จะบอกความจริงให้คือคือผมกับพี่เอกอะแก้ไฟกันอยู่คือขัดกันคนละคนสักพัก
อยู่นี่ใช่ไหม
มาปาดพี่ลี่
แล้วมันกระเด็นออกแล้วมันพุ่งไปไหนวะ
แล้วทำไม
ทุกคนมันหายอ่ะ
ยุ่งอะไรกันตรงนั้น
ไม่เราพี่เอกเราสู้เขาไม่ไหวพี่
แพ้ไกล
สู้ไม่ได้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 จริงสู้ไม่ได้จริง
เราเดี๋ยวเราไปรวมพลังกันใหม่
สู้ไม่ได้จริงสู้ไม่ได้จริง
ไหนวะ
โหล
น้องพีตายซ้ายมือ
ผมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไหน
จานฟุก
เป็นไหนวะ
ชิบหายถ้าศพซ้ายมือชิบหายเพราะผมยืนยืนรอคนเข้าไปผมไม่กล้าเข้าไปคนแรก
หูฟังหาย
แต่โหวตผมได้แต่ว่ามั่นใจว่าโหวตผิดแน่นอนแล้วต้องไปโหวตต่ออีกคน
เจอแล้ว เย่
กายอ่ะกาย
ผมหาหูฟังอยู่พี่แต่เจอละ
ไม่พี่กายสแกนกับพี่ฟุกไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมสแกนกับพี่ฟุกแล้วด้วยผมไม่มีทางเป็นคนไม่ดี
มึงมีทางกาย
เพราะอะไรพี่
มันสมควรแล้วนะ
มี
แม้มึงจะสแกนกันแล้ว
ปวดพี่ฟุกปวดพี่ฟุกปวดพี่ฟุก
อะไรนะพี่ผมเพิ่งใส่หูฟังอะไรนะ
พี่ฟุกฆ่ากูปวดพี่ฟุก
ผมว่า
พี่ดูพวก
เชื่อพี่ฟุกแล้วกัน
พี่อย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกสิ
คนไม่ดี
พวกพี่กาย
พี่โหวตใครกันเนี่ย
ปวดพี่ฟุกปวดพี่ฟุก
ไม่ใช่พี่ฟุกพี่ฟุกสแกนแล้วไม่ใช่หรอ
สแกนไม่จริงปวดพี่ฟุก
เอ้า
โหวตใหม่หายคนนึงนะพี่
ไอพี่โหวตพี่เอฟอ่ะ
กายโหวตพี่ทำไมพวกพี่กายอีกแล้ว
ไม่ต้องหาไม่ต้องหาคนแล้ว
โอเค ผมบอกแล้วจานฟุกว่ามันไม่ใช่ผม
พี่ฟุกพี่ฟุกอะไรเนี่ยพี่ฟุก
อะไร
พี่ คือคือผม
กูยังเหนื่อยเลยเกมเนี้ย
ผมแค่ถอดหูฟังแป๊บเดียวเองหูฟังมันหลุด
กายทุกเกม
แถมพี่แถมเกมท้ายของจริง
แถมแถม
เกมท้าย